สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้ลูกค้าจะตัดทรง two block นะคะ แล้วก็เราก็ติดกิ๊บนะคะ ให้ตรงแสกนะคะ ให้ตรงแล้วก็ใช้เบอร์4นะคะ ลูกค้าคนนี้ผมที่จอนค่อนข้างบางนะคะ เราก็ใช้เบอร์4นะคะ ถ้าใช้เบอร์2เบอร์3มันจะ สั้นเกินไปนะคะ ใช้เบอร์4เลยนะคะ เปิด ข้างนะคะ เปิดข้างใน แล้วก็ไถเบอร์4เลยค่ะ โอเคค่ะ พอถึงด้านหลังแล้วก็ติดกิ๊บเป็นตัว V นะคะ ติดกิ๊บขึ้นไปนะคะ เป็นตัว V เสร็จแล้วแล้วก็ไถด้วยเบอร์4เหมือนเดิมนะคะ ค่ะไถขึ้นไปนะคะ เผยปัตตาเลี่ยนนะครับ ไถให้มันมีความทุยอยู่นะคะ ไม่นั้นจะทำให้หัวลูกค้าแบนนะคะแต่งผมตัว V นะคะ เหมือนดังในรูปเลยนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ ไถด้วยเบอร์4นะคะ ไถด้วยเบอร์4รอบๆศีรษะเลยนะคะทำให้ทั่วเลยนะคะ ใช้มือประคองเอาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ถนัดเราก็ใช้หวีจะดีกว่านะคะ มันจะดูดีกว่านะคะ ดูเหมือนกับว่า ตัดเก่งอะไรเงี้ยใช้หวีน่าจะดีกว่านะคะ แต่ว่าใช้หวีหรือใช้มือประคองมันก็ออกมาคล้ายๆกันนะคะ เราใช้เบอร์4ขึ้นทรงนะคะทำอย่างนี้ไป จนหมดรอบๆเลยนะคะ ใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบกันรอบๆนะคะ กันรอบๆจอน ให้ทั่วเลยด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะคะ กันให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้บรองหวีเบอร์2นะคะ ไถตรงจอนนะคะ แถว ตีนผมนะคะ ไถให้มันกลมกลืนกันนะคะ ทำให้รอบๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้หวีเล็กนะคะ เก็บรายละเอียดนะให้มันเนียน นวลกลืนนะคะ ทำอย่างนี้ให้รอบๆศีรษะเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใช้น้ำฉีดให้เปียก ให้ทั่วนะคะ ฉีดเยอะๆเลยให้เปียกให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้หวีซอยนะคะ ใช้กรรไกรตัด ยกตัดนิดหน่อยค่ะ ตัดให้มัน เสมอกันนะคะ ยกตัดนิดนึง ปลายผมจะบางนิดนึง ถ้าเรายก มันจะได้ไม่ทื่อนะคะ ตัดยกนิดนึง แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ สไลด์ปลายผมให้มันพลิ้วบางนะคะ ทำไปทีละชั้นทีละชั้นนะคะ สไลด์ปลายค่ะ ทำไปทีละชั้นทีละชั้นเลย ทำทีละช่อเลยนะคะ ทำทีละชั้นเลยนะคะ สไลด์ปลายนะคะ ให้ปลายมันบางให้เข้ารูปทรงเลยนะคะ ทำให้รอบศีรษะเลยนะคะ ผมจะได้พริ้วบางค่ะ เป็นเข้ารูปทรงนะคะ มีความสวยงามนะคะ ยกผมขึ้นให้สูงเลยนะคะ แล้วใช้กรรไกรฟันนะคะ สไลด์ด้านในนะคะ เพื่อให้ผมด้านบนนะมีความยาวอยู่นะคะ แต่สไลด์ด้านในให้มันบางนะคะ ทำแบบนี้ให้ทั่ว รอบศีรษะเลยนะ ตรงที่ผมบางไม่ต้องสไลด์ด้านในนะคะ เพราะจะทำให้ผมมันบางเกินไปนะคะ ทำแบบนี้ให้รอบๆศีรษะเลยนะคะ ทำทีละชั้นทีละชั้นนะคะ แล้วก็ ใช้กรรไกรฟันสไลด์ด้านในนะคะ ให้ความยาวด้านนอกเท่าเดิมนะคะ ผมจะได้ออกมาสวยงามนะคะ มีความ มีอะไรนะเขาเรียกทำให้ดูดีอะค่ะ ทำให้ทรงสวยขึ้นนะคะ ทำให้ทรงผมมันไม่เป็นหนาๆอยู่นะคะ คือทำให้มันดู พลิ้วบาง แล้วก็ บอกไม่ถูกอะ คือไม่หนาจนเกินไปนะคะ ลองดูนะคะ ลองทำดู รับรองว่า ทรงผมจะออกมาดูดีมากเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผมยังรู้สึกว่าบางไม่พอนะคะ ก็สไลด์ปลายด้วยกรรไกรนะคะ กรรไกร ตัดนะคะ สไลด์ปลายนะคะ ตรงไหนที่ดูหนาๆอยู่ ดูไม่ค่อยสวยก็เลยเอากรรไกรตัดนะคะ สไลด์ปลายนะคะ ให้ทั่วๆเลยนะคะ ฉีดน้ำให้เปียกให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บติดผมแบ่งผมนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรตัด สไลด์ปลายเหมือนในรูปเลยนะคะ ทำให้มันบางยิ่งขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ไป เหมือนในรูปเลยนะคะ ทำตามในรูปเลยนะคะ ทำให้รอบๆศีรษะนะคะ ตั้งข้าง ข้างข้างแล้วก็ข้างหลังข้างข้างนะคะ ใช้ทำแบบนี้ให้ทั่วๆเลยนะคะ ใช้ฝีซอยนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดปลายนะคะ ตัด ตรงไหนที่ไม่เชื่อมต่อเราก็ยกขึ้นตัดให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ ให้รอบๆเลยนะคะ ทำให้รอบๆให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ ใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบนะคะ กันรอบๆนะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ กันให้รอบๆเลยค่ะ กันเหมือนในรูปเลยนะคะ ใช้หวีเล็กเก็บรายละเอียดนะคะ เก็บให้รอบๆนะคะ รอบๆตีนผมนะคะ แต่ง เก็บรายละเอียดให้มันกลืนกันนะคะ ให้มันมีความละเอียดนะคะ ทำอย่างนี้รอบๆเลยนะคะ ตรงไหนที่ไม่กลืนกันก็ใช้ หวีแล้วก็ปัตตาเลี่ยนทำให้มันกลืนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ฉีดน้ำให้เปียกให้ทั่วเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ฉีดให้ทั่วเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ทำการซอยผมนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ แล้วก็หวีซอยนะคะ ยกขึ้นให้สูงนะคะ แล้วก็ใช้ กะดูความยาวนะคะ ช่อแรกเราก็ตัด เลยนะคะ แล้วก็ช่อที่สองแถวที่สองเราก็ยกขึ้นมาตัดให้เท่ากับช่อแรกให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ ทำแบบนี้ให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วด้านบนเลยนะคะ ทำแบบนี้เหมือนในรูปเลยนะคะ ตัดให้มันเสมอกันนะคะ ด้านบนยกให้สูงเท่าๆกันนะคะ ถ้าหากว่าผมแห้งนะคะ ต้องฉีดน้ำให้เปียกมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้ผมตัดง่ายขึ้นนะคะ ทำอย่างนี้ให้ทั่วตรงไหนไม่เท่ากันก็ยกขึ้นตัด หลังจากนั้นนะคะ เราก็ลองหวีดูว่าตรงไหนมันยังหนาอยู่ เราก็ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดสไลด์ปลายนะคะ ทำเป็นชั้นๆนะคะ ทำแบบนี้เป็นชั้นๆ ตรงไหนหนาอยู่แล้วก็สไลด์ปลายค่ะ โอเคนะคะ หวีผมให้เรียบนะคะ ฉีดน้ำให้เปียกนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ กรรไกรตัดนะสไลด์ปลายให้ผมมันพลิ้วบางนะคะ ทำแบบนี้เหมือนในรูปเลยนะคะ ทำเป็นชั้นๆๆนะคะ ทำจนหมดเลยนะคะ ทำหลายๆแถวนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากรรไกรฟันนะคะ สไลด์ให้มันบางยิ่งขึ้นนะคะ ทำเหมือนในรูปเลยนะคะ สไลด์เป็นช่อๆไปเลยนะคะ ตรงไหนหนาก็สไลด์นะคะ ตรงที่บางก็ไม่ต้องสไลด์นะคะ หลังจากนั้นก็ยกขึ้นทำ แถวเหมือนในรูปนะคะ สไลด์ กรรไกรฟันนะคะ สไลด์ให้มันบางๆนะคะ ผมตรงไหนที่มันหนาๆนะคะ ก็ทำให้มันบางๆนะคะ ทำเหมือนในรูปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็หวีผมให้เรียบนะคะ หวีให้มันเข้ารูปทรงเสร็จแล้วเราก็กันด้านหน้านะคะ กันตรงนะคะ กันขอบด้วย ปัตเตอร์เลียน กันขอบนะคะ เสร็จแล้วก็ลงด้วยมีดโกนนะคะ ค่ะ ทำรอบๆนะคะ จร กันรอบๆนะคะ ข้างหน้าข้างหลังข้างๆนะคะ ข้างหลังเป็นตัวยูนะคะ กัน ให้รอบๆเลยค่ะ ส่วนจอนนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ บางคนก็ชอบสั้น บางคนก็ชอบยาว บางคนก็ชอบแหลม บางคนก็ชอบตรง แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะคะ หลังจากนั้นก็พาลูกค้าไปสระผมนะคะ แล้วก็มาไดจัดแต่งทรงนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ จัดแต่งทรงนะคะ ได ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ทรงนี้ก็ตัดแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาชมวิดีโอนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ